สวัสดีจ้า มาพบกับซองกำไลมาสตอรี่อีกตามเคยได้อจ้าเมื่อนี้มาปล่อยปลาไหลจ้า กับเอาแนวอยู่แนวกินมาให้พ่อใหญ่ดอนไข่จ้า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนนั่นเร็ว มีเอาไก่มาให้ปูพร้อมด้วยจ้า เอาหนูถือไป เอาดีๆนะ แล้วก็มี ปลาไหลจ้าปลาไหลเก่าตัวมาปล่อย กำไลมาดเอามาปล่อยเองจ้า
เอาบ้าป้อยไปละ
ซื้อมาแต่ตลาดด้วยจ้า เก้าตัว สองร้อยสี่สิบบาทขีดละสามสิบ ก็มีทาปล่อยเลยจ้า
เฮ็ดบันไดไม่แล้ว
มากับหลานหน่อยจ้าหวัดดีจ้าก่อน หลานมาแต่สุรินทร์เลยจ้ามาเล่นขอนแก่นนำ งวดบ่หันบ่ถือจ้าผิดแต้มเดียว แต่ว่าได้ออมสินอยู่เด้อจ้า ถูกหวยออมสินอยู่ ห้าศูนย์จ้า ออมสินออกสามศูนย์ห้า เลขถูกปูห้าห้าศูนย์นะจ้า พอได้ ค่าหวยไทยคืนอยู่จ้า บรรยากาศรอบๆจ้าเพิ่นมาไถนา เตรียมว่านเขาแล้วจ้า เด็กน้อยก็มาเล่นน้ำด้วยจ้า
เซนเอาน้องขี่รถน้ำกันได้ลูก
มากับยายยายเพิ่นมีโชคมีลาภนำเพิ่นเลย
แม่เบิ่งน้องดีๆเด้อลูกล่ะ
หนึ่งไก่มาจ้า หนึ่งไก่มาให้ปู่จ้า
ถ้าใจพออยากปูได้ดิ พออยากปูไปเลยดิปูไปแล้ว
กำไลหมัดเอาปลาไหลมาปล่อยจ้า รอพี่สาวคนสวยมาจ้า
นอนเอากล้องข่าวไหมแม่แม่
รถผู้ใดมาล่ะลบทางเพิ่นนี่เด้อเพิ่นมาได้บ่
แม่ เอาเสียงมาพร้อม
มีดมามีจับเขา มีกี่หอยบ่เขา
เอากล้องข่าวมาลูก บักเซนมึงพาน้องหมอนไปเบิ่งเดี๋ยวบักเซนก็มันอยากเลี้ยว
ได้
เบิ่งดีๆเด้อ
อยากเล่นน้
ว่าอยากเล่นน้ำไหนบ่แม่น
มาเลย
บ่แม่นบ่แม่น
แม่นแม่นแม่น
เออย่านแคลูกย่านแค
มันก็น่าลง
อ่ะมาดูนี่เลยมาดูปลา
เส้นยาอาบน้ำสิ
อยู่
ลงเครื่องโตเนาะเขาว่าลงอีดี
ปลาไหล
ปลา ปลาปู
ปลา
พ่อไปนี่หนม
ขายไปไป บัวเหลือหลายเติบอยู่
มันยืนที่เท้า
เดี๋ยวขายให้นะฮะ
มาเงียว
บอกแง่อันนี้พอกินอยู่อันมากอัน
มาเงียวมาเงียว
อันนี้มันสมอีกหน่อย เป็นสามต้นเท่านั้น สามต้นนะ สร้างเขาซื้อ
มาเงียวมาเงียวมาเงียว
กูไม่ได้ถามมึงกูไม่ได้เอิ้นมึง สร้างเขาซื้อ ของผลิตขึ้นเอง
อ๋อมีนอย่าไปไกลเด้อแม็กเบิ่ง
ชาวบ้านเพิ่นนั่นมีโชคมีลาภนำเด้อจ้า เพิ่นเลยมานำ เพิ่นเห็นออกพากันออกมาหาพ่อใหญ่ดอนค่าย เพิ่นก็เลยพามานำจ้า พากันมานำ กำไลมาศกับแม่แล้วก็พี่สาวคนสวยมา มาประจำล่ะจ้า วันอาทิตย์วันหยุดจ้า แต่ว่าหมู่เพิ่นเห็น ก็เลยพากันออกมาไหว้ปู่นำนะจ้า ปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้อจ้า ขออิหยังมักจะสมหวังอยู่จ้า เบิ่งแต่คนออกมานำโลด เห็นมามานำ เพิ่นเลยออกมานำจ้า พี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าคนสิมาหลายปานนี้จ้า กำไลมาศว่าสิมาแล้วปล่อยปลา ปลาไหลเก้าตัวกับอั่นแม่ แม่เพิ่นมาแต่สุรินทร์จ้า แล้วก็กับพี่สาวคนสวยที่เคยมาเล่นนำกันจ้า หันมาอีกเที่ยหนึ่ง รถจอดเต็มเลยจ้า กำไลมาศสิ หัน ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คนหลายหลาย
แม็กแม็กแม็กออกหน้านั้น แม็กนี่เตะบอลมากันนะแม็ก ไป ปลาหมอน แม็กแม็ก แม็กแม็กแม็ก ได้ร้อยเอาละเลยใช่ปะบอลเส้นได้ร้อยเอาละเดี๋ยวบ้านบอลผู้ใด
เบิ่งเลยจ้า การันตีความศักดิ์สิทธิ์จ้า ความให้เลขแม่นจ้า
เออว่ะมันลอย น่าแม็กนะมันมันยืนอยู่ซื่อบ่ได้ต้องลอย
กำไลมาศว่าสิมาลอย
อ้ำกูตีลังกา ไม่ว่าแล้วกูตีลังกา
เอ่อมาปล่อยปลา
มันหนักแม่กากูตีลังกา มา
ลองมาไหว้ปู่แม่จ้า หันมาอีกเที่ยหนึ่ง คนเต็มเลยแม่จ้า ทันได้ลอยอยู่ คนมาถามเลขนำจ้า
เห็นไหม
เด็กน้อยก็มาเล่นน้ำนำจ้า จากที่คนบ่เคยมาเลยจ้า คนก็มา การันตี ว่า ศักดิ์สิทธิ์และให้เลขแม่นจ้า ต่อไปปู่ว่าสิให้หม้องนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวซะจ้า คือคำปู่ว่าล่ะจ้า คนสิเริ่มรู้จักหลายแม่นอีหลีจ้า แต่ก่อนมีแต่กำไลมาศกับพี่สาวคนสวยมาเด้อจ้า กำไลมาศมาก่อนหมู่
เลยครับปีกวง
ของเราตัวของบ้า
เลขนั่นแล้ว เก้าศูนย์สามพอมาเป็นสามเก้าศูนย์ผุน
เออ
โอ้ย
โต๊ดดีแล้ว
คอยละมือลาย
มุกไอ้มุนได้เด้ซ้ำยองหมาน่ะมุกไอ้
นู้น รักไปโทษหาผู้ใดเบอร์ผู้ใดก็บ่มี
อีกวาง
อีกวางมันหลับซ่าอีกวางมันไม่รับ
เออเธอเฮ็ดงาน
เออ
เจ้าเวอร์เพิ่นไปเจ้าว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดการที่หยัง
โต๊ด
เพิ่นอยากให้ข่อยยืมว่าเพิ่นอยากให้บ่มี
เจ้าได้ทุนมุกไอ้น้ำหมาน่ะมุกข่อยจะปาก
ข่อยเสียคุณข่อยได้ใช้อยู่สามพันพุ่นหรอก
ข่อยเที่ยวขึ้นวันนี้ล่ะ
ปลาของเงี้ยหนมเจ๋เนาะปลาเบิ่ง
ที่รถก็เมื่อยเมื่อยติดคอ
มาตั้งไกลๆแม่จี
ไม่ไกลซะล่ะ ข่อยเมื่อยเมื่อยข่อยเมื่อยก็มุเจ้า
บอกใช้ไม่จ่อยที่เรา ตอนตายก็เสีย เอาจับหนมเลย เป็นลูกไม่ยี่หนมเลยขนมไม่หนมไม่หลาย
แม่อยู่เพิ่นสิมา
แม็กมึงมึงย้ายเวลากี่น้ำแม็กแม็ก
เด็กน้อยก็ มานำแม่มานำยายเลยจ้ะมาเล่นน้ำจ้ะน้ำบ่ก็บ่เลิกหรอกจ้ะ หลานน้อยก็มานำจ้ะ
แม่งกูอยากไปกินอยู่ เขามึงกำปากกู ว้ายมึงน้ำสีรถคอกูเลย
กำไลมาก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ไว้ติดตามกันต่อไปว่า ศาลาปู่สิได้สร้างบ่
เขาเป็นบาทอยู่
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า